สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม วันนี้นะครับพบกับเซลล์ต้อมนะครับ ในวันเปิดทำการวันแรกนะครับ กับเรืองชัยกรุ๊ปนะครับ เปิดทำการวันแรกครับ วันนี้พาชมนะครับ บรรยากาศการเตรียมส่งรถนะครับ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ครับวันนี้กับการเปิดงานวันแรกครับ มีออเดอร์ด่วนนะครับ จากพี่น้องทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ทีมช่างกำลังเตรียมรถนะครับนะครับ แบบส่งด่วนๆเลยนะครับ วันนี้ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ สามสิบเก้า แรงม้าครับ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นครับ วันนี้มานะครับ ในรูปของอ่าพร้อมชุดแต่งนะครับ เป็นใบมีดดันดินหน้าของ เอส เค นะครับ พร้อมกระจังหน้านะครับผม ไฟสปอตไลท์ครับ กาดข้างนะครับ อันนี้คือชุดแต่งและใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็นะครับ วันนี้ไปพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ผานทวนหลัง ซี เอ็ม ที ห้า ใบนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจนะครับ รถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นะครับ บริษัทเรืองชัยกรุ๊ป เรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ เบอร์เซลต้อมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า กับเซลต้อมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับนี่นะครับ ชุดนี้เลยครับ แล้วอีกสักครู่ก็ออกเดินทางกันแล้วครับ ส่งทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับครับ ท่านใดสนใจครับติดต่อนะครับ เรืองชัยแทรกเตอร์ เรืองชัยกรุ๊ปได้เลยนะครับ กับเซลต้อมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เพื่อเกษตรกรไทยด้วยหัวใจบริการ เรืองชัยกรุ๊ปครับ สวัสดีครับ